คุณเป็นทหารเรือคุณมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยไม่ใช่มาเป็นเครื่องมือของสหรัฐอเมริกาในการเอาเราไปทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้เรามาพูดเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นิดหนึ่งซึ่งกำลังกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับหลายท่านไม่ได้สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบบ้านเราแต่ผมจะเรียนให้ทราบนะฮะว่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันมีผลกระทบต่อเราทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวตราบชั่วชีวิตของพวกเราเลยตอนนี้มีข่าวชิ้นหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจไม่สนใจแต่ผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังอเมริกาได้แต่งตั้งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำคนประเทศไทยคนใหม่ที่เป็นคนสำคัญมากๆไม่มีใครรู้เขารู้เรื่องยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเป็นอย่างดีสอดคล้องกับเป็นข่าวดังเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผมเปิดเผยไปบนเวทีความจริงมีหนึ่งเดียวเมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วว่าสหรัฐมีการส่งสัญญาณถึงรัฐบาลไทยยื่นเงื่อนไข 4 ข้อคือถ้าทำตาม 4 ข้อนี้ก็จะมีการพิจารณาลดอัตราภาษีตอบโต้ให้ลดลงจาก 36% ซึ่ง 4 เงื่อนไขนั้นได้แก่ 1. ยกเลิกการฟ้องมาตรา 112 ต่ออาจารย์ฝรั่งชาวอเมริกันชื่อนายพอลเชมเบอร์ที่เดิมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งอัยการสูงสุดได้สั่งไม่ฟ้องไปแล้ว 2. ให้ประชาชนคนไทยมีสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ในทุกๆเรื่องซึ่งความหมายคือยกเลิกการฟ้องร้องเกี่ยวกับมาตรา 112 และแก้กฎหมายเอื้อให้มีเสรีภาพการแสดงความเห็นมากกว่านี้ก็คือเปิดฟรีกฎหมายอาญามาตรา 112 ใครจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่โดยไม่ผิด 3. ให้หยุดส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนและ 4. ขอตั้งฐานทัพเรืออเมริกาที่พังงาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมาจับโกหกผู้มีอำนาจของรัฐบาลกันผมพูดวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมจันทร์ที่ 14 สื่อมวลชนไปถามเรื่องสหรัฐขอตั้งฐานทัพเรือพังงาภูมิธรรมเวชยชัยก็ออกมายอมรับเองว่าอยู่ในแผนงานกองทัพเรือแต่โบยกันว่าเป็นคนละเรื่องกับภาษีทรัมป์ซึ่งไม่ใช่ไม่จริงทรัมป์ไม่เคยคิดภาษีกับใครโดยไม่มีเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องใครต้องการลดภาษีจากทรัมป์ต้องทำตามนโยบายต่างประเทศของทรัมป์ด้วยเพื่อที่จะปิดล้อมจีนภูมิธรรมพูดไปแค่วันเดียววันประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 15 กรกฎาคมผมพูด 13 ภูมิธรรมพูด 14 ยอมรับว่ามีจริงอังคารที่ 15 ประชุมครม.กลับลำ 150 องศาปฏิเสธขึงขังโกรธผู้สื่อข่าวบอกว่าตัวเองไม่สบายใจมาเรื่องข่าวนี้บอกว่า สื่อถามถึงท่าเรือทับละมุตนบอกว่าตรงนี้เป็นของทัพเรือและเขาเองก็อยากมาอยู่ตรงนี้เขาในที่นี้คือสหรัฐเพราะเขามีท่าเรือที่ฝั่งอ่าวไทยและถ้าสามารถทำตรงนี้ได้ก็จะมีในฝั่งอันดามันซึ่งเขาอยากมีเพราะมีกองเรืออยู่ตรงนั้นซึ่งตนก็บอกว่าต้องมาดูรายละเอียดอีกทีเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้งบประมาณและยืนยันว่าไม่ใช่ไม่เคยพูดในเรื่องนี้แต่ทัพเรือมีแผนอยู่แล้วเพราะเคยคุยกับตนซึ่งตนให้สัมภาษณ์ไปแค่นี้แต่นำไปเสนอว่าตนยืนยันเรื่องนี้เป็นเรื่องในการเจรจากันสื่อเสนอข่าวอันนี้ไปทำให้เขาเสียหายมากสื่อที่อยู่ในวันที่ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าภูมิธรรมพูดจริงๆเรื่องฐานทัพเรือพังงาสื่อยืนยันจริงๆผู้สื่อข่าวหลายคนยืนยันผมอ่านที่นายภูมิธรรมพูดแบบคำต่อคำตอบนักข่าววันจันทร์และมีการออกอากาศทางไทย PBS ให้ฟังครับนักข่าวกรณีพูดว่ากรณีสหรัฐขอใช้ฐานเรือพังงาเป็นฐานทัพหน่วยงานฐานทำเรื่องชี้แจงหรือเปล่าภูมิธรรมไอ้นี่มันอยู่ในงานของเขาทหารเรื่องของทรัมป์ก็อยู่ในแผนกองทัพเรืออยู่แล้วไม่มีอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยอย่าเพิ่งไปนั่นนักข่าวถามมันไม่ใช่เกี่ยวกับการเจรจาภาษีใช่ไหมสายวุฒิตอบบอกว่าแต่ละเรื่องเป็นคนละเรื่องกันขณะที่ช่องไทย PBS รายงานเพิ่มเติมว่าเมื่อนักข่าวไทย PBS โทรไปสอบถามเพิ่มเติมเรื่องแผนการพัฒนากองทัพเรือที่เกี่ยวโยงกับดีลสหรัฐขอใช้ฐานทัพเรือพังงาเป็นฐานทัพนั้นนายภูมิธรรมก็ยืนยันคำเดิมอยู่ในแผนแต่ไม่รู้ว่าเป็นแผนอะไรหรือจะเป็นแผนที่เจรจาลดภาษีหรือไม่สรุปคือภูมิธรรมยอมรับว่าอยู่ในแผนจริง ขณะที่พิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังซึ่งเป็นผู้เจรจาหลักฝั่งไทยเรื่องภาษีตอบโต้กับอเมริกาก็ยอมรับเช่นกันว่าบางข้อเรียกร้องสหรัฐเกินกว่าเรื่องเพดานภาษีและลดอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีโดยครอบคลุมถึงประเด็นในภูมิรัฐศาสตร์ตั้งข้อเรียกร้องดังกล่าวอาจจะโหมกระพือความไม่สงบภายในประเทศที่สำคัญคือนายกตัวจริงอย่างทักษิณชินวัตรก็เองก็เคยพูดในงานเสวนาเครือเนชั่นวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าสหรัฐยื่นเงื่อนไขที่เกี่ยวความมั่นคงด้วยแต่นายทักษิณไม่กล้าพูดว่าเรื่องอะไรก็เลยถามว่าฐานทัพเรือที่พังงาสำคัญยังไงฐานทัพเรือที่พังงานะครับผมจะเอาภาพไปดูนะฮะนี่นะที่ผมวงสีแดงเอาไว้สร้างขึ้นเมื่อ 2525 45 ปีที่แล้วมีท่าเทียบเรือนะฮะประมาณ200 เมตรเป็นรูป L กว้าง15 เมตรด้านยื่นออกจากชายฝั่งยาวประมาณ100 เมตรกว้างประมาณ10 เมตรนอกจากนั้นแล้วยังเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลฐานทัพเรือพังงาศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลและอนุสรณ์สถานรำลึกสึนามิด้วยท่านผู้ชมลองดูแผนที่ใน Google Map ก็ได้จุดที่ตั้งฐานทัพเรือพังงาหรือฐานทัพนั้นอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์ขนาดไหนท่านผู้ชมครับ สีแดงเป็นลูกศรตรงนี้ก็คือช่องแคบมะละกา จะเห็นได้ชัดว่าฐานทัพเรือพังงาเนี่ย ถ้าเราให้เขาตั้ง เท่ากับเขาสามารถจะเดินเรือมาปิดช่องแคบมะละกา ปิดตรงนี้เลย ถ้าเขาต้องการที่จะปิดล้อมจีน เพราะว่าจีนใช้ช่องแคบมะละกาตรงเนี้ยเป็นเส้นทางเดินเรือที่จะขนส่งน้ำมันเข้าไปจีน จีนใช้น้ำมัน 60% ที่สั่งมาจากตะวันออกกลางต้องวิ่งผ่านช่องแคบมะละกา ถ้าก็เมื่อมีความขัดแย้งแล้วนะฮะอเมริกาสามารถจะเคลื่อนออกมานะฮะเคลื่อนเรือจากพังงาเนี่ยซึ่งระยะทางห่างแค่500กว่ากิโลเมตรเองไม่ไกลวิ่งเรือครึ่งวันก็ถึงแล้วเรียบร้อยแล้วเอากระบวนเรือมาตั้งขวางไว้ตรงนี้ถ้ามีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นท่านผู้ชมเห็นหรือยังฮะว่ามันมีภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญแต่พอเราเปิดแผนที่ความรับผิดชอบของทัพเรือภาคที่3ยิ่งเห็นได้ชัดว่าพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือภาคที่3ซึ่งมีฐานทัพเรือพังงาเป็นจุดส่งกำลังบำรุงที่สำคัญนั้นความรับผิดชอบเต็มๆกับพื้นที่ช่องแคบมะละกาตอนบนเชื่อมโยงกับประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ทั้งยังครอบคลุมถึงพื้นที่ช่องแคบนี้นะฮะเชื่อมโยงกับมาเลเซียตรงนี้ อินโดนีเซียตรงนี้ บรูไนตรงนี้อินโดนีเซียก็อยู่ตรงนี้ด้วย ก็คือว่าสามารถจะบล็อกทั้งหมดได้เลย ด้วยเหตุสาเหตุนี้อเมริกาต้องมีฐานทัพจังหวัดพังงาคือ1จะเป็นฐานทัพในฝั่งมหาสมุทรอินเดียนี่คืออินเดีย Indian Ocean ซึ่งเป็นส่วนที่สหรัฐขาดหายอยู่ในการปิดล้อมจีน เพราะว่าตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีนสหรัฐใช้ฐานทัพในไทยหลายแห่งเพื่อปฏิบัติการในลาวและกัมพูชาส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคอีสานนี่ครับแต่สหรัฐยังไม่มีฐานทัพสำคัญในฝั่งมหาสมุทรอินเดียคือฝั่งนี้ มีอยู่ก็ไกลมากในมหาสมุทรอินเดียฝั่งตะวันตกคือเกาะดิเอโกกาเซียซึ่งใช้ในการปฏิบัติทางตะวันออกกลางและอัฟกานิสถานเป็นหลักซึ่งผมเคยพูดเรื่องเกาะดิเอโกกาเซียมาแล้วถ้าท่านผู้ชมที่เคยติดตามรายการผมจะจำได้ก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าสหรัฐจะเข้าไปใช้พื้นที่ศรีลังกาเป็นฐานทัพเดิมที่อเมริกาเรียกพื้นที่ในบริเวณนี้ทั้งหมดว่าเอเชียแปซิฟิกแต่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอินโดแปซิฟิกคือเพิ่มคำว่าอินเดียเข้าไปด้วยแสดงจุดประสงค์เห็นอย่างชัดเจนอเมริกาต้องการเสริมสร้างอิทธิพลทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียเพราะว่าในฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกสหรัฐมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันเกาะกวมฮาวายและล่าสุดคือฟิลิปปินส์ ตอนนี้สหรัฐมาหนุนหลังฟิลิปปินส์ ใช้ฟิลิปปินส์เป็นตัวแทนนอมินี ในการ ฟาดฟันกับจีน นะฮะนี่ฮะกัมพูชนี่ฟิลิปปินส์กับจีนตรงนี้ แต่ฝั่งมหาสมุทรอินเดียตรงนี้เนี่ยหรือทะเลอันดามันจีนยึดพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดตั้งแต่พม่าปากีสถานศรีลังกามาลดีฟ ไปจนถึงจิบูติและประเทศแอฟริกาทั้งหลายแม้จะไม่มีท่าเรือจีนแต่ทั้งหมดนั้นเป็นหมามิตรกับจีนถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม การเปลี่ยนแปลงทางนโยบายและยุทธศาสตร์ทางด้านการทหารอันปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นคำตอบว่าทำไมอเมริกาต้องการฐานทัพจังหวัดพังงาที่อยู่ฝั่งมหาสมุทรอินเดียเป็นอย่างยิ่ง 3 เชื่อได้แน่เลยว่าฐานทัพพังงาไม่เพียงแค่จะถูกใช้เพื่ออำนวยต่อการควบคุมช่องแคบมาลากาซึ่งเป็นช่องทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญแต่จะเป็นเหมือนสร้อยไข่มุกเพื่อปิดล้อมทั้งสองฝั่งคือฝั่งแปซิฟิกและฝั่งมหาสมุทรอินเดียนี่คือลักษณะเดียวกับยุทธศาสตร์ห่วงโซ่เกาะแบบเดียวกับที่สหรัฐมีห่วงโซ่เกาะที่ 1 2 3 ในฝั่งแปซิฟิกข้อที่ 4 ฐานทัพเรือละมุจังหวัดพังงาอยู่ที่ปากทางเข้าของโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งไม่ว่าไทยจะสร้างแลนด์บริดจ์หรือไม่สร้างก็ตามสหรัฐจะมาดักคอขวางทางไว้ก่อนเพื่อไม่ให้จีนเข้าถึงพื้นที่ได้ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ทำไมถึงอันตรายที่ผมว่าอันตรายก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการ ปิดล้อมจีน เลยมาทางฝั่งนี้นะฮะก็มีญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้ และไต้หวันท่านผู้ชมครับผมเอาแผนที่ของเอเชียแปซิฟิกมาให้ดู นะครับตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยต้องการมีอิทธิพลตรงฝั่งนี้ นะฮะฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งก็คือมหาสมุทรอินเดียนั่นเอง นะฮะ อเมริกาไม่มีฐานตั้งอยู่ตรงนี้ ทางตะวันออกนั้นอเมริกามี ญี่ปุ่น มีเกาหลีใต้ มีไต้หวันและล่าสุดคือมีฟิลิปปินส์ เพื่อเอามาบล็อกจีน ส่วนจีนก็ได้แก้เกมนะฮะ จีนแก้เกมด้วยการที่ ใช้เขมรตรงนี้ มีฐานทัพเรือเรียม ซึ่งจีนใช้เป็นฐานทัพสร้างท่าเรือให้แล้ว เพื่อเอามาบล็อก เอาท่าเรือของจีนมาบล็อกพวกนี้ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นมา ส่วนทางด้านนี้เขาก็ยันเข้าไปแล้วแต่ทางด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเขาก็ใช้เขมรเป็นเสาหลักทำไมจีนถึงไม่ใช้ไทยเพราะจีนรู้อยู่แล้วว่าการขอตั้งฐานทัพที่ไทยนั้นไทยคงไม่ให้ องค์ไทยลำบากเพราะว่าลึกๆแล้วความมั่นคงของไทยนั้นยังผูกติดอยู่กับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากทหารไทยนั้นผูกพันกับสหรัฐอเมริกามานานแสนนานไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาวุธอะไรก็ตามจะมาทางทิศตะวันตกแม้กระทั่งเครื่องบินกริปเพนล่าสุดก็ยังซื้อจากยุโรป EU แล้วกองทัพอากาศก็มีความคิดจะซื้อ F-16 อีกทั้งที่จีนเองนั้นก็ได้ supply เครื่อง J-10 ให้ปากีสถานซึ่งปากีสถานก็รบชนะอินเดียไปในสงครามทางอากาศเมื่อเร็วๆนี้ โดยยิงเครื่องบินอินเดียตก 5 ลำด้วยเครื่องบิน J-10 ผมไม่รู้ว่าทำไมกองทัพอากาศถึงชอบอาวุธอเมริกาทั้งที่อาวุธอเมริกานั้นมาด้วยเงื่อนไขเต็มไปหมดเหมือนอเมริกานี่นะฮะเคยคุยกับนเรนทราโมดีตอนที่นเรนทราโมดีอินเดียไปเยือนประธานาธิบดีทรัมป์หลังการทำพิธีรับมอบตำแหน่งอเมริกาบอกว่าจะขาย F-35 รุ่นใหม่เอี่ยมให้อินเดียอินเดียนี่กระโดดรถเต็มหมดเลยแต่อเมริกามีข้อเรียกร้อง8หรือ9ข้อว่าจะขายให้คุณต้องทำตามนี้หลายหลายข้อเรียกร้องคือทำให้อินเดียสูญเสียอิสรภาพในการตัดสินใจด้วยตัวเองในเรื่องของพลังงานเช่นอเมริกาบอกว่าพลังงานนิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ต้องเป็นบริษัทอเมริกาเป็นคนสร้าง1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับที่คุณภูมิธรรมพูดนั้นถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งเงื่อนไขของภาษีคือเงื่อนไขของการพ่วงเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์เพื่อให้ทำไทยทำตามถ้าทำตามแล้วเราก็จะลดภาษีมันก็เลยเกิดภาวะการอีหลักอีเหลือถกเถียงกันภายในหมู่คนไทยคนไทยก็แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็อยากจะยอมให้อเมริกามาตั้งฐานทัพเพื่อลดภาษีซึ่งภาษีผมเคยพูดมาแล้วท่านผู้ชมครับไม่ค่อยมีใครฟังกันเพราะว่าไอ้พวกที่มันเชียร์อเมริกามันไม่ฟังเลยบอกว่าถ้าเรามองดูการส่งออกของไทยไปสู่อเมริกาแล้วของไทยจริงๆของไทยจริงๆเนี่ยมีไม่ถึง 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐ 300,000 กว่าล้านบาทเองอีก1,200,000 ล้านบาทนั้นไม่ใช่ของไทยเป็นโรงงาน OEM ที่ฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนมาตั้งโรงงานจ้างค่าแรงคนไทยถูกแล้วก็ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานที่จะส่งออกไปที่อเมริกาต่อท่านผู้ชมเข้าใจยังเพราะแล้วถ้าเราต้องสูญเสียอิสรภาพของเราในการที่จะลดภาษีเพื่อให้มันตั้งฐานทัพให้กับเรายกเลิก112ให้ไอ้พวก3นิ้วทั้งหลายหรือกลุ่มพรรคประชาชนวิพากษ์วิจารณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้อย่างเต็มที่สามกษัตริย์ได้อย่างเต็มที่ตลอดจนห้ามไม่ส่งอุยกูร์กลับประเทศจีนเราต้องแลกกับของพวกนี้เพื่อให้มันลดภาษีแต่สิ่งที่เราได้กลับคืนมาก็คือว่าเอกราชของคนไทย แต่สิ่งเราต้องแลกคือเอกราชของประเทศไทยเนี่ยสีเหลืองเนี่ยนะฮะ หมดสิ้นไป หมดสิ้นไปกี่สิบปีก็ยังไม่รู้ ที่สำคัญ ทำให้เราเนี่ยกับจีนต้องทะเลาะกัน ทำไมเราต้องทะเลาะกับจีน จีนเขาอยู่ใกล้เราเครื่องบินจากกรุงเทพบินไปกวางโจวไม่ถึง2ชั่วโมงบินไปเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งขาไป4ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงครึ่งไปอเมริกาข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไป15ชั่วโมงไทยก็เลยจะกลายเป็นยูเครน2อเมริกาไม่ได้สนใจไทยหรอกสนใจสิ่งที่มันจะได้เพื่อแลกกับภาษีบ้าๆบอๆนั้นทั้งที่ภาษีบ้าๆบอๆนั้นนะผมเล่าให้ฟังแล้วไงว่าของไทยเองมีอยู่แค่ 300,000 กว่าล้านเองแล้ว 300,000 กว่าล้านมีอะไรมั่งมีข้าวยางพาราเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มตลอดจนเรื่องของจูรี่ของพวกนี้ถ้าเราแสดงจิตใจว่าเรายืนข้างจีนจีนไม่มีทางที่จะไม่ซื้อยางพาราเราไม่ซื้อข้าวเราไม่เราถ้าเราลดการติดลบของเราไปส่วนไอ้โรงงานของจีนที่มาตั้งในประเทศไทย โรงงานของเกาหลีใต้ญี่ปุ่นที่ต้องเจอภาษี 36% ก็เป็นปัญหาของคุณสิเราไปยุ่งอะไรกับมันด้วยล่ะถ้าคุณไม่พอใจคุณปิดโรงงานก็เรื่องคุณเพราะเราไม่เคยได้อะไรอยู่แล้วเราได้อย่างเดียวคือค่าแรงงานคนสิ่งที่เราต้องแก้ก็คือการตกงานของคนในโรงงานเหล่านั้นเท่านั้นเองนี่เรากำลังเอาอธิปไตยของชาตินะเรากำลังเอาอธิปไตยของชาติ เรากำลังอธิปไตยของชาติของเราเนี่ย แล้วก็เรากำลังถูกอเมริกาผลักดันให้เผชิญหน้ากับจีน โดยใช้ ประเทศไทยเป็น ยูเครน2 proxy ท่านผู้ชมครับอเมริกาเตรียมเรื่องนี้มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเตรียม เอกอัครราชทูตไทยประจำคนใหม่อเมริกาประจำคนใหม่เป็น key man ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก อเมริกาขอใช้ฐานกองทัพเรือพังงาอ้างเรื่องการขึ้นภาษีแต่เบื้องหลังคือการปิดล้อมจีนทั้งด้านภูมิรัฐศาสตร์การทหารและเศรษฐกิจ คนนี้ที่จะมาเนี่ยนะฮะ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะชื่อนายชอนโอนิลจะมารับตำแหน่งในประเทศไทยในเร็ววันนี้นายชอนโอนิลปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสประจำสำนักงานกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกระทรวงการต่างประเทศอเมริกาอยู่กระทรวงการต่างประเทศมา 24 ปีเคยประจำในต่างประเทศมาแล้ว 8 ครั้งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทั้งนั้นบังกลาเทศปากีสถานพม่าฮ่องกงมาเก๊าตำแหน่งสุดท้ายก็คือตัวการที่เป็นกงสุลใหญ่ประจำจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยแล้วนั่นคือที่มาว่าทำไมอเมริกาถึงต้องสร้างกงสุลใหม่ที่เชียงใหม่ด้วยเงินสร้างถึงหมื่นกว่าล้านเพราะไอ้นั่นมันไม่ใช่กงสุลไอ้นั่นมันก็คือศูนย์ควบคุมดูแลสืบเสาะราชการลับของจีนโดยใช้ฐานเชียงใหม่เป็นฐานที่จะทำไป แล้วยังจะมาตั้ง กองทัพเรือที่พังงาอีก ท่านผู้ชมครับเรากำลังเรือหายนะตอนนี้ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อป้องกันอธิปไตยไทย มันใช้อัตราภาษีมาตัวบีบแล้วเราก็มีคนไทย อยู่จำนวนหนึ่งซึ่งมองไม่ไกลไม่เห็นภาพรวมในอนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไงโอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยมาตั้งสิเราได้ลดภาษี เราประหยัดเงินไปเท่าไหร่ คุณพิจารณาหรือยังไอ้ภาษีที่ต้องเสียนั้นเนี่ยล้านกว่า1,200,000 ล้านบาทมันไม่ใช่ภาษีที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลยที่เกี่ยวข้องประเทศไทยคือข้าวยางพาราเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าและจิวเวลรี่ 11,000 ล้านบาทไม่เกิน 400,000 ล้านบาทนี่คือที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่เหลือไม่เกี่ยวกับเราเลยเราได้แค่ค่าแรงจริงๆการเจรจากับอเมริกานั้นไม่ควรจะยอมในเรื่องของหนึ่งอธิปไตยของชาติสองเรื่องความมั่นคงของชาติเรายอมไม่ได้ถามว่าสถาบันกษัตริย์เป็นความมั่นคงของชาติหรือเปล่าเป็นความมั่นคงของชาติที่เราต้องไม่ยอมแล้วข้อเรียกร้องบ้าๆบอๆที่มันใส่เข้ามาเช่นบอกว่าห้ามไทยส่งอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนคำถามมีอย่างนี้ถ้าคุณไม่ให้เราส่งกลับไปประเทศจีนอเมริการับหน่อยได้ไหมมันก็ไม่รับใช่ไหมแล้วถ้าคุณจะอยู่อเมริกาเมืองไทยต่อไม่ให้ส่งกลับประเทศจีนเพราะอเมริกาต้องใช้ปัญหาต้องการใช้ปัญหาชาวอุยกูร์ในซินเกียงเป็นตัวก่อเหตุให้มณฑลซินเกียงในประเทศจีนเนี่ยอยู่ไม่สงบนี่คือประเทศซินเกียงแถวๆเนี้ยอยู่ไม่สงบ ส่งกลับไปประเทศอเมริกาแทนถ้าไม่ให้ส่งกลับจีนมันก็ไม่รับ ให้อยู่ในประเทศไทย คำถามท่านผู้ชมครับ แล้วมึงช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายหน่อยได้ไหม มึงก็ไม่จ่ายใช่ไหม ท่านผู้ชมครับอเมริกาเป็นชาติที่น่ารังเกียจเดียดฉันคนอเมริกาเป็นคนดีแต่นักการเมืองอเมริกาและฐานอเมริกามันต้องการครอบงำโลกทั้งโลกทั้งที่มันกำลังอยู่ในสภาวะที่มันทรุดโทรมแล้วเรากลับมาที่นายชอนโอนิลไอ้นี่ชื่อเต็มมันชื่อชอนโคทาโร่โอนิลมีคนเป็นญี่ปุ่นชื่อซาจิโยะเขาเป็น key man ในเรื่องยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกรู้จักภูมิภาคนี้อย่างดีไอ้หมอนี่มาเนี่ยนะฮะรับรองได้ว่าเมืองไทยไม่เป็นสุขอย่างแน่นอนนายชอนโอนิลเนี่ยขวาจัดแล้วเป็นคนที่ทรัมป์ชอบมากชอนโอนิลเป็นนักการทูตเชี่ยวชาญทั้งบุญและบูผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกระทรวงต่างประเทศ ยังทำงานร่วมกับหน่วยนาวิกโยธินของสหรัฐเมื่อผมไปค้นภาพ ในเว็บไซต์ของสำนักงานผู้ช่วยทูตฐานเรือประจำทูตไทยกรุงวอชิงตันพบว่ามีภาพงานเลี้ยงรับรองนายชอนโอนิลที่บ้านพักทูตฐานไทยในสหรัฐยืนยันได้ชัดว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันรู้เรื่องประเทศไทยดีเพราะการที่ไอ้ทรัมป์เลือกชอนโอนิลมาเป็นทูตเนี่ยแสดงว่ามันมุ่งมั่นและปักหลักจะยึดประเทศไทยเพื่อปิดล้อมจีนอย่างแน่นอนกงสุลไทยอเมริกาที่เชียงใหม่ที่นายชอนโอนิลเคยเป็นกงสุลใหญ่และไอ้หมอนี่เป็นคนริเริ่มวางแผนก่อสร้างศูนย์กงสุลใหม่เตรียม grand opening ในปี 2568 ผมเนี่ยนะอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับทหารเรือ มีข่าวมาออกว่าในทหารเรือที่ดูแลในเรื่องของท่าเรือที่พังงาผมไม่รู้ว่าใครแต่เป็นผู้ใหญ่บางคนขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อพูดบอกว่าอ้าวก็ผมขอพวกเราพวกกองทัพเรือเคยของงบประมาณ 1,200 ล้านบาทเพื่อมาซ่อมแซมท่าเรือพังงาแต่รัฐบาลให้มา 700-800 ยกให้อเมริกามันซ่อมแซมดีกว่าแล้วก็ให้มันตั้งฐานทัพท่านผู้ชมครับใครก็ตามที่แม่งพูดแบบนี้รีบเอามือตบปากตัวเองยกมือแล้วกราบไปที่พระสยามเทวาธิราชขอโทษคุณเป็นทหารเรือคุณมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยคุณเป็นทหารเรือที่ต้องการปกป้องไทยไม่ใช่มาเป็นเครื่องมือของสหรัฐอเมริกาในการเอาเราไปทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศจีนคุณรู้ตัวว่าคุณผิดคุณรีบตบปากคุณซะเชื่อผมท่านผู้ชมในกลุ่มทหารเรือด้วยกันมีคนคิดอย่างนี้จริงๆแล้วพูดกันภายในทุเรศมากมาท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าทุเรศมาถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมโคตรดูถูกทหารเรือไทยเลยคุณไม่รักชาติรักบ้านรักเมืองเหรอคุณปล่อยให้ไอ้เจ๊กผมคนเดียวอย่างนี้มานั่งโวยวายต่อต้านอเมริกาได้ยังไงทำไมคุณไม่พูดออกมาล่ะเหมือนภูมิธรรมทำไมถึงไม่พูดตั้งแต่แรกที่เขาติดต่อมาแล้วภูมิธรรมก็น่าจะปฏิเสธไปทันทีเลยบอกว่าทำไม่ได้หรอกครับสังคมไทยประเทศไทยรับไม่ได้แล้วคุณจะทำให้ผมทะเลาะกับจีนทำไมพูดแค่นี้มันตายหาหรือไงเหมือนกันทหารเรือไทยคุณก็ต้องมีเพื่อนฝูงเป็นทหารเรืออเมริกาและคุณเพื่อนฝูงก็ขนาดทูตทหารเรือของไทยที่ประจำกรุงวอชิงตันดีซีก็ยังรู้จักไอ้บ้านี่ไอ้ทูตอเมริกาคนใหม่ซึ่งมีเชื้อสายญี่ปุ่นคุณรู้จักคุณก็โทรไปบอกให้ไอเดียคุณมาตั้งนี้ผมไม่เห็นด้วยนะคนไทยไม่เห็นด้วยพี่น้องที่ฟังรายการผมเห็นด้วยไหมกับการขายชาติด้วยวิธีนี้มันเลวทรามต่ำช้าและบัดซบมากเลวจนผมไม่รู้จะบรรยายความเลวความคิดแบบนี้ได้ยังไงถ้าเป็นยามสงบไม่เป็นไรนี่มึงกำลังจะปิดล้อมจีนปะทะจีนแล้วมึงมายืมแผ่นดินไทยประเทศไทยยังไม่เข็ดอีกเลยที่เปิดโอกาสที่อู่ตะเภาเป็นฐานทัพอากาศให้อเมริกาใช้ B-52 บินจากอู่ตะเภาไปทิ้งระเบิดในเวียดนามในสงครามเวียดนามเรายังไม่เข็ดอีกเหรอแล้วประเทศจีนทำอะไรเราบ้างแยกจีนเทาออกไปซึ่งไม่เกี่ยวกันเขาทำอะไรไม่ดีกับเราบ้างคุณบอกผมมาสิ